สวัสดีครับ สาระพระเครื่องบายกิติครับ ตอนนี้ นี่ให้ดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศหน้าโรงเรียนนะฮะ ลานสนามโรงเรียนนะฮะสนามเสาธงฮะ นี่ บรรยากาศหลวงตาบุญชื่นออกเดินธุดงค์ครับ แล้วก็ เมื่อคืนเนี่ยก็จำวัดที่ โรงเรียนกุดแม็กครับ เมื่อกี้หลวงตาก็จะ ออกรับบิณฑบาตนะครับ นะออกรับบิณฑบาต
ในขณะนี้เรางดการถ่ายรูปนะครับ ขอให้ทุกท่านนั่งอยู่ อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะฮะห้ามถ่ายรูปก็ยังจะแฟลชอยู่ นะครับ
นี่บรรยากาศนะครับเป็นคลิปสั้น
เสียงไมค์ก็ดังนะจริงๆแล้วน่าได้ยิน
ๆนะครับ ว่าหลวงตาบิณฑบาตเสร็จแล้วพอดีครับเสร็จแล้วก็ห้ามถ่ายรูปแล้ว
ที่ไม่เหมาะสมนะภาพไม่เหมาะสมก็อย่าถ่ายนะฮะรวมถึงช่องยูทูบเบอร์ด้วยนะฮะที่ติดตามมาถ่ายนะครับก็
นะฮะ
ขอให้งดถ่ายนะตอนที่ท่านพิจารณาอาหารนะครับท่านเปลี่ยนกองผ้า
นะฮะ ของดถ่ายก่อนนะครับเพราะว่าหลวงตาบิณฑบาตเสร็จแล้ว
ท่านฉันน้ำฉันน้ำปานะ ฉันอาหารต่างๆนะฮะ
บรรยากาศ
ให้แพนกล้อง